สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยวันนี้ฮานอยมัดรวมนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะที่ผ่านมานะคะแอดให้เข้าหรือหลุดนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางต่อนะคะ รับชม ไปอย่างไวเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะพี่น้อง น้อยเฉพาะกิจนะคะ เก้าหนึ่งสาม กับ เก้าศูนย์ นะคะ เก้าหนึ่งสาม กับ เก้าศูนย์ หลุดบนล่างนะคะ น้อยพิเศษนะคะ เจ็ดห้าศูนย์ กับ ห้าสาม นะคะ เข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ ห้าศูนย์ กับ ห้าสาม นะคะ แอดมี ห้าสี่ ห้าเจ็ด เจาะสูงไว้ก่อนเลยนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ เจาะสูงไว้ก่อนเลยนะคะ สำหรับ ห้า เนาะ อ่า ไป ก็เข้ารูดนะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องสายรูดสายวิ่งด้วยนะคะ น้อยปกตินะคะ หนึ่งสี่ นะคะ หนึ่งสี่ ก็มาเด่นสี่นะคะ ให้สี่สองมาหนึ่งสี่เนาะพี่น้อง หกแปด นะคะ หกแปด ก็เข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ วันนี้สำหรับสายเจาะวันนี้ก็ยังคงไม่ทันผ่านอีกนะคะ แปดหก รอบ วี ไอ พี อีกรอบหนึ่งนะคะ มาอีกเด้งหนึ่ง มาสองเด้งในตารางมาอยู่นะคะ แปดศูนย์ศูนย์แปด นะคะ เอ้ยไม่ใช่ แปดศูนย์ แปดหกหกแปด นะคะ พี่น้องจ๋าสองรอบรอบปกติแล้วก็รอบ วี ไอ พี นะคะ อ่า วี ไอ พี บน สองศูนย์สอง นะคะ ตัวเจาะเราหลุดไปนะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องสายวิ่งและสายรูดนะคะ พี่น้องจ๋า ในตารางของแอดไม่มีเนาะ ก็เลยเจาะไม่ถูก เจาะไม่โดนนะคะ เราก็ไปลุ้นต่อเลยนะคะ ของวันที่ ยี่สิบแปด เลยนะคะ สิ้นเดือนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สิ้นเดือนแล้วนะคะ เดือนนี้มี ยี่สิบแปด วันนะคะ มาดูตัวเด่นนะคะ ในตารางคิดมาแล้วได้ หนึ่ง สี่ เก้า สอง ห้า หกนะคะสามารถจับสามตัวนะคะ จับสองตัวได้ ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับนะคะสามารถจับวินในตารางได้นะคะ ก็มาดูกันนะคะตัวที่แอดจับมาตัวเด่นนะคะ สี่ ห้า เก้านะคะ วิ่งรูดนะคะ สี่ ห้านะคะเน้นรูดนะคะ มาดูตัวเจาะกันนะคะพี่น้อง สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เก้านะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าเก้านะคะพรุ่งนี้มีตังหงิดตังหงิด อาจจะมาเบิ้ลให้เห็นนะคะพรุ่งนี้นะคะให้กันนะคะ ห้าห้า สองสอง เก้าเจ็ดนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะถ้าได้ตัวชอบไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์และทุกแชร์แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะ มาดูตัวที่แอด เน้นให้นะคะสี่สองสองสี่นะคะ สี่ห้าห้าสี่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าเก้าเก้าห้านะคะสำหรับชุดกันนะคะแอดชอบ เบิ้ลนะคะ ห้าห้าและสองสองนะคะ แอดขอฟันไปที่สี่นะคะสำหรับวันนี้เนาะ ก็สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆนะคะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะโชคดีมีความสุขนะคะเฮงๆรวยๆนะคะหยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้โชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ